สวัสดีครับคนบนดอย Channel ครับตอนนี้คนบนดอยครับอยู่ที่กาดหนองบัวแดงนะครับ <laughs> ตะกี้สำรวจพอนึกว่าจะบ่มีอย่างแปลกๆครับ เดี๋ยวเรามาเจอกับนี่ครับ นี่อย่างครับป้า ฮะขี้เบ้าแมนบอ
จ้าบักขี้เบ้าอีก
มาขี้เบ้ากะ
กะเตะถุงกันขาย
ถุงตัวใดครับนี่
ถุงละ35เจ้า
อดโทษ35ขี้แกนล้ำเหลือนี่ไหนขอดู
10 แกน10แกน
ไหนจ้อผมดูอันเหรอ
เจาะดูก็ได้เจาะดูก็ได้เดี๋ยว
ไหนจ้อเขาดูนะครับแมงขี้เบ้าครับ มันกิ้งจนเป็นนั่นเนี่ยเนาะ มันแป่งหุ้มตัวมันไว้เลยเนาะ
โอ้นี่ตัวมันตายไปแล้วเนี่ย
<laughs> เอาไหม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 
เสียไปแล้วนะ
ฮะ เอาไปแกงเนาะเอาไปคั่วไปแกงได้เนาะ
เนี่ยมันจะออกแล้วนะเนี่ยจะเป็นจิสวาแล้วนะเนี่ย
นี่ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่มันจะเป็นจิสวานะ เนี่ยเป็นจิสวานะจะเป็น
เป็นนอนแด้ชนิดหนึ่งครับนี่ นี่ครับกีฬาเปตองเป็นกีฬาที่ผมโปรดปราน <laughs> เอาไว้จงเล่นยังเปตองเนี่ยบอกนะครับอันนี้ก็คือขี้เบ้าครับเนาะไปโยนเล่นมาได้นะครับถ้าไปโยนเล่นนี่มันจะจ้ำเนาะเห็นปะ จ้ำมันจะตายนะครับเนาะแม่มันนี่ถนอมอย่างนี้เนี่ยแม่มันไข่เนาะไข่ใน ขี้ควายแล้วก็กิ้งครับเนี่ยผสมขี้ดินนะครับกิ้งกิ้งกิ้งจนมุนลุยๆครับท่านผู้ชมดูครับ เพื่อปกป้องลูกมันเอาไว้ครับลูกมันอยู่ทางในครับ นี่ เราจะมาแกะกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับนี่มาดูก่อนว่ามันเยอะแค่ไหนครับท่านผู้ชม ปอดโทเลยครับทั้งหมดนี่70 บาทครับท่านผู้ชมถุงละ35 บาท2ถุงถ้าเอา3ถุงนี่100เดียวนะผมว่านะมาครับท่านผู้ชมมาดูขี้เบ้าของเขาครับตัวนี้อยากให้ท่านผู้ชมดูเพราะว่า นี่ครับ ติป้ามันเจาะให้ดูตะวานะครับเนี่ย มันจะนี่ครับ เจ้าแด้ทางไหนมันจะสมานแผลมันนะครับ นะมันเอาอยู่มาอุดเต็มหมดแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องขี้เบ้าครับ โอเคอ้าวแนะนำตัวหน่อยครับ
จือเจี๊ยบนะเจ้าเนาะ
นี่ครับนะครับเซียวกันครับเซียวกันมา เจ๊เจี๊ยบมาครับวันนี้เดี๋ยวอธิบายครับ
ขี้เบ้าบัดเดี๋ยวนี้คือว่ามันออกจากดินมาใหม่เนาะ
อืม
แล้ว มันยังจะเป็นตัวปนห่อตัวอ่อนของมันอะ
อืม
แต่ตังในนี่มันจะดำๆเนาะเพราะเป็นขี้ของมัน
อืม อืม
แล้วถ้าแหมสักพักหนึ่งประมาณสัก ช่วงหลังเมษาไปแล้ว ไอ้
ตัวอ่อน
ขี้เบ้าของเฮาเนี่ยมันจะออกงอกมา
อืม
และตัวตังในของมันอะมันจะเป็นตัวนางคือว่าตัวนางนี่คือ
อืม อืม
มันจะอั้นขี้มันจะแบบมีขี้เลยตัวมันจะขาว
อ๋อตัวมันจะขาว
ใช่
ถ้าขี้เบ้าเกรดเอนี่ก็คือต้องหลังสงกรานต์
ใช่
อ๋อแต่ถ้าช่วงนี้อาจจะต้องเอาขี้มันออก
ใช่
แม่นก็
ค่ะ
อ๋อนี่ครับผู้เชี่ยวชาญเรื่องขี้เบ้าครับท่านผู้ชมครับ
วิธีผ่าต้องไปก่อยผ่าเนาะ
อืม เนี่ยคนบนดอยว่าจะไปโยนเล่นยังลูกเปตองเนี่ยนะเขาว่าบัดได้ครับมันจะจ้ำว้าวมาแล้วครับ
นี่นะเจ้า เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ
ออกมาแล้ว
ตัวมันจะอันนี้คือว่ามันเริ่มจะอั้นขี้พ่องละเนาะ ถ้ามันแบบอั้นขี้มันจะเป็นไอตัวใหญ่ๆใหญ่กว่านี้และจะตัวตังบนนี่มันจะดำ ค่ะ
นี่ครับผู้เชี่ยวชาญมาเองครับ
ค่ะ
แกะเซตเฮาใส่น้ำไว้ครับท่านผู้ชม
ล้างน้ำก่อนเจ้าแล้วค่
น้ำเย็น
อยลวกกับน้ำร้อนแหมกำ
ครับแล้ว ครับเดี๋ยวค่อยพาไปอาบน้ำอุ่นเนาะ
ค่ะ
<laughs> นี่ใจน้ำเย็นเนี่ย ขึ้นนักครับของเลี้ยงโลกเนาะนี่ ผ่าเบาๆนะครับ ดูครับ
นี่ค่ะ
โอ้
อันนี้ก็เริ่มจะเป็นนางแล้วค่ะ
นี่ตัวขาวๆครับ ดูครับ
ลูกเปตองมีชีวิตอะค่ะแม่
ขี้เบ้า
เปตองมีชีวิตอะค่ะ
ขี้เบ้าที่ นี่ครับ
ควายขี้วัว
นี่ครับโอ้ยขอดูเลย
อันนี้ค่ะอันนี้คือว่ายังบ่อันขี้เตือนนะเจ้า
ยังมาอันขี้จะเป็นลักษณะอย่างไรอ่ะ
ใส่แกงยำ
มันจะเป็นอย่างไร
คือตรงนี้มันจะใหญ่อะค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยว
เหมือนหนอนนะ
เขา ลวกแล้วเขาลองดึงขี้ออกมาเนี่ยค่ะ
อ๋อตัวนี้มันจะโอ้
เนี่ย
ใช
นี่ขี้มั่นเห็นไหม
ใช่
นี่มันยังมาอันขี้
อันเนี้ยที่มันจะสมานแผล
สมานแผลนะ
สมานไอ้รังของมัน
อ๋อคือมันไอ้ที่มันปิดหูตะกี้คือมันขี้ออกมาครับ
ใช่ ใช่
ขี้มาปิดหูมาอันนี้ก็ใส่ไปเลยเนาะ
ค่ะใส่ไปเลยค่ะ
อ๋อนี่ครับมันยังแบบอั้นขี้
อันนี้ก็คือว่ามันยังมาอันขี้แต่
กับอันที่มันอั้นขี้แล้วนะครับโอ้นี่ครับผู้เชี่ยวชาญมาเองโอ้นี่ครับมันจะฟองมันจะใหญ่เนาะ
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
อ๋อมันเก็
ใช่
บดินไว้ในหันแล้วก็
มันก็กินเนี่ยกะ
มันกลิ่นอันนี้ดินมันไง
เออ
นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะขี้ออกมาดอกเห็นป่ะ เห็นป่ะ
อันนี้ไปทำปุ๋ยได้
แล้วมันมีแมงอยู่ในนี่
ขี้นี่
อ่า
เนาะ
อันนี้อย่าทิ้งนะฮะเดี๋ยวไปใส่
นี่ไง
ครับ
อันนี้คือตัวนางมันเจ้า
ตัวนางเป็นยังไงเดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อย
ค่ะอันนี้มันคือว่ามันโดนแผล
อ๋อนี่ครับ
แปลงร่างละ
มันแล้ว
เหมือน
อันนี้แปลงร่างนะคะ
มันเริ่มจะแปลงร่างแล้ว
กวางหาเขานั่นเนาะ
ใช่
อ๋อนี่ครับมันจะเป็นด้วงแล้วเนาะ
อันนี้ตัวอ่อนเนาะ
ค่ะอันนี้คือตัวแม่มันจะเป็นนางแล้วมันจะออก
จากแด้จะเป็นด้วงแล้วครับ
ค่ะ
ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอิ่มได้อะที่มัน
อ๋อนี่ครับ
เขาแล้ว
อ๋อเออ
ที่มัน
นี่
นี่ไง
บินมาหาไฟมัน
จะบอกว่าไอ้เนี่ยถ้าเขาก้อยๆกับ
ยามกวางออก
อืม
มันอะ
อืม
ถ้าเขากับมันแห้งอะขยะหรือเขยามันอะมันจะดำมันจะม่านอันนี้คือว่ามันตายแล้วนะ
อืม เอ
เจ้า
ครับ สุดยอดครับ ดูครับโอ
อ่า
นี่ไง
้นี่ครับ
อันอย่างเงี้ย
อันนี้คือการล็อกคาของมัน
สวยเลยสวยเลย
นี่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 เห็นคาบมันก็ครับ
ใช่ อืม
นี่ขอดูคาบมันหน่อยนี่ นี่ครับ สุดยอดครับแปลกดีครับท่านผู้ชม
ค่ะ
อันอย่างงี้นี้
อันนี้คือตัวยังบะอันขี้เตื้อตัวนี้คือว่าอันขี้เริ่มจะเป็นตัวนางแบบนี้แล้วเจ้า
มีขี้
นี่ นี่ครับ
ขอเอาตัวนางลวกก่อนนะเจ้าเนาะรอน้ำเดือดกำเพราะว่าไอ้ถ้าเราทิ้งไว้
อืม อืม
นานๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะดำ จะกินไม่ได้
ตัวนางตัวเอกเนี่ยเนาะ
ใช่
ตัวอร่อยไหมเหรอ
ตัวอร่อย
เอามาลอกเอามาลวก
เอามาลวกเอามาลอก
<laughs> มาลอกอะไรล่ะ <laughs> มาครับ
ตัวนางใส่ก่อนนะเจ้า
เอาตัวนางครับ
นี่ค่ะมันดำละค่ะ
ลวกก่อนเลย ตอนนี้ได้ยังครับเชฟเจี๊ยบ
เจ้าได้แล้วเจ้า
นี่สุดยอดครับ
ดี
นี่คือนางรองครับนางรอง
แป้งเนี่ยให้เฉพาะเนี่ย ถ้าใครเหนียวใจเต็มร้อย
เนี่ยเนี่ย
ครับโปรตีนสูงมากครับโอ้
ใช่อันตัว
ต้มเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะลืบเอาหนังมันออกครับ ดูฮะ
นี่นะเจ้า
นี่ครับทำแบบนี้เลยเนาะ นี่ครับ
เบาๆนะเจ้า
ต้องเบาๆครับตัวมันจะเหลวครับ
นี่ค่ะ
เอาเราไปแกงมันจะบะเละเหรอ
บะเละเจ้า
นี่ โอ้มันจะขาวเลยนะครับ นี่ครับขาวๆให้เห็นนี่เป็นโปรตีนล้วนๆนะครับนี่ นี่ ดูครับ ขาวๆนะครับดูครับ น่ากินมากครับ
ไม่อยาก
ส่วนไอ้ตัวนี้นี่เขาบ่ต้องยุ่งอย่างมันแล้วเนาะกินอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่บ่ต้องยุ่ง ใช่
นี่ครับอันดับสุดท้ายเป็นตัวที่มันยังแบบกั้นขี้นะครับมันจะมีขี้นักนะครับอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนเจี๊ยบจะทำให้ดูครับ
เกิดใหม่
นี่
ตัวเล็ก
ดูครับว่าเขาต้มไปแล้วเนาะ
อันนี้นะเวลาแกงมันจะเหลือแต่หนังเท่านั้น เพราะขี้มันเยอะเกิน
ขี้มันนักครับโอ้ดูครับ ดูครับหันให้ดูหน่อยโอ้ <laughs> ขี้มันเยอะครับท่านผู้ชม
เนี่ยเจ้า
จะเหลือตัวมันสักน้อยอะเนาะโอเคครับตอนนี้เขาจะตำพริกนะครับโดยมอบหมายให้เพื่อนเดียวนะ <laughs> ใครมาบ้านคนดอยนี้ <laughs> โดนใจหมดครับ
ต้องมีภารกิจ
ใช่ครับเครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับ
เครื่องปรุงก็นี่ฮะ
โอ้โหนิ้วเดี๋ยวก่อนนิ้วสวยนะเนี่ย
ครับ
แหวนอะไรอะแหวนอะไร
แหวนเงินครับ
โอ้โหนิ้วสวยไม่พอคอก็สวยด้วยนะเนี่ย
เงินแท้ เงินแท้
มันน่ากระชากมากเลยเนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อก็ช่างไม่ได้ครับ
<laughs> เหรอเพราะอะไร
เพราะมันแพง
คนบนดอยก็มีนะนี่แหวนเงินเหมือนกันนี่
อันนี้เงินจริงหรือเปล่าครับเนี่ย
ฮะ
เงินจริงหรือเปล่า
เงินจริงเงินจริงนี่แหวนรุ่นมสท
ผมว่าเงินปลอมนะเนี่ย
เหรอแล้วเงินจริงเป็นไงอ่ะ
นี่ฮะเงินจริง
โอ้โห เออไม่เถียงมึงละไป
นี่ฮะเงินจริง
<laughs> เครื่องปรุงมีอะไรบ้างฮะ
เครื่องปรุงก็มีนี่นะครับ
กะปิ เกลือ หอมแดง
หอมแดงพริก
พริกแห้งหอมขาวกระเทียม
หอมขาวนะฮะกระเทียมนะฮะ
ผงนัวไป เริ่มเลยครับ
ลุยฮะ
มา ใส่พริกแห้งกับเกลือลงไปก่อนเนาะ
ใส่พริกนะฮะ
อุ้ย
นี่ครับแหวนรุ่นมสทนะฮะใครเรียนจบมสท
เกือบนะ
ติดตามพมดอยด้วยนะฮะ
เรา
ศิษย์สถาบันเดียวกัน
มีเคล็ดไหมครับต้องตำมือซ้ายหรือตำมือขวา
ไม่ต้องนะฮะ
อ๋อ
ตามสองมือไปเลยอ่ะ <laughs> เอาให้แผ่นดินไหวเลย
ไม่ใส่เกลือ
ใส่แล้วครับ
แยกตั้งที
ตอนนี้เร่งสปีดนะครับ <laughs> ละเอียดแล้วนะครับต่อไปใส่
เอานะฮะกระเทียมนะครับ
กระเทียม
ใส่เข้าไป พร้อมกับ
หอมแดง
หอมแดงนะฮะใส่เข้าไปครับ
กะปิใส่เลย
ใส่เลย
มันจะมืดจะแรงแล้ว ชูรสใส่เลย
เฮ้ย
ใส่ไปหน่อย
กะปินะฮะ ใส่เข้าไป
ไม่ทันแล้วครับใส่ไปแล้ว
รถเขาเนี่ยใส่ในหม้อ แต่คือรถใส่ในนี่
นี่ อันนี้มันจะอร่อยยันพริกแกงเลยไง
ไม่
นะครับตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนเจี๊ยบนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกงกันเลยครับ เดี๋ยวยืนขึ้นสิครับ ยืนขึ้นสิ
ฉันยืนแล้วเนี่ย
ปกตินะครับ แกงแล้วนี่มันจะใส่ไอ้ผักละนะครับเนาะผักละแต่วันนี้เขาเพิ่ม ผักหวานเข้าไปตัวครับเนาะมีอย่างก็ใส่เข้าไปครับมันเข้ากันได้อยู่มันก็
ได้ค่ะ
นะเชฟมาเดี๋ยวคือ เชฟเจี๊ยบ
ค่ะน้ำก็เดือดแล้วนะเจ้าเนาะ
ครับพริกแกงติดตามตะกี้ครับให้ดูก่อนนี่
ค่ะ
ใส่ไปเลยครับมา
ใส่ไปเลยค่ะ
นี่ใช้กระทะผีสิงเช่นเดิมครับท่านผู้ชม อ้าวนี่
เดี๋ยวรอ
น้ำลำโคกก่อนเดี๋ยวรอสักครู่ครับ
ก่อน
น้ำเดือดนะครับ ก็ใส่น้ำล้างครกลงไปครับนี่ขาดไปได้นะครับอันมันเหมือนล้ำครับนี่สุดยอด โอ้โห นี่ครับ
ผมใจเลยนะ
ชิมรสชาติดูนะครับถ้าจางเกลือใส่เกลือครับ
เราเอามานี่
แน่
ชิมเรานี่ตายแล้ว
เนี่ย
แม่นหรืออันนี้
บ่ได้รู้
จางกะปิก็ใส่กะปินะครับ
ใช่
เฮ้ย
รสชาติเป็นยังไงอีกอะเดี๋ยวติชมได้ไง
เฮ้ย
<laughs> อะไรฮะ
ห้ามได้อมแหว
ขับรถจากนี้ไปสัก
เอาไปแล้วครับ
10 นาทีในกระบะขับรถจากนี้ไปอ่ะ
สุดยอด
อยู่ใน
เอาเดี๋ยวก้นก่อนเนาะ
โอ้ปลานี่เปิดไฟแล้วเดี๋ยว
สี่
จิ้มไปจิ้มมาก็ว่าจางมายังนะครับ จางรสดีครับใส่เข้าไป <laughs> หลังจากชิมรสจนได้ที่ครับ
จริงไง
ใส่ผักลงไปเลยครับมา ตามมาดูครับ ผักนี่เขาจะมัดไว้อย่างเงี้ยครับนี่ ครับใส่ถึงผักละผักหวานลงไปเลยครับนี่แกงเมืองครับสูตรบ้านๆของครับ ใส่เลยนี่ เอาตอกมัดอย่างนี้ครับ นี่ สุดยอดดูครับ
ทำเอายังยืดนะ
ใช้ตอกมัดนะครับ
ยังยืดมันจะอร่อยมาก
เดี๋ยวเชฟเจี๊ยบกำลังคน
มนุษย์
มนุษย์นิดนึง <laughs> นี่ครับอันดับต่อไปใส่นี่ครับพระเอกเฮ้ยนางเอกของเราลงไปเลย
นางเอกครับเราลงครับ
นี่ครับ นี่ครับ ใส่ลงไปครับ ดูครับ
รอสักกำนะ
แกงเมืองครับของหากินยากครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับแกงปลาขี้เบ้าใส่ผักระผักหวานครับดูครับ ดูครับขี้เบ้าตัวใหญ่ๆเลยครับสุดยอดครับ และนี่คือแฟชั่นฟู้ดครับท่านผู้ชม เอาตัวเปลือกขี้เบ้าเรามาใส่นี่ครับดอกไม้สวยงามครับแล้วไผ่ยากระทานตัวนี้เล่นก็ได้นะครับ
ตักขึ้นมา
นี่ครับตัวนางคือตัวอย่างนี้ครับ
คุณธนงก็ชิมไปก่อนนะครับ
นี่ครับ นี่คือตัวนางครับ
ดีไม่ดียังไงก็ คุณธนงรับไปก่อน
ต่อไปครับ
ตัวรอง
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 มันมีความมันข้างใน มีอยู่
มันแกง
มาเข้ามา
สุดยอดจริงๆครับ
คุณสัปดนลองแล้ว
เมื่อกี้คุณชิม ตัวนาง
ตัวนี้ครับตัวนี้
ตัวรอง
อันนี้ตัวขาวๆเนี่ยตัวอะไร
ตัวรอง
อันนี้ตัวอะไรครับ
ตัว
แล้วจะไม่ชิมผักเลยครับ
เดี๋ยวเราชิมผักเอง
สักครู่ครับสักครู่ มันดีครับ
ไม่เคยกินนะครับ ครั้งแรกในชีวิต
อย่าลืม
นี่ครับ
เรียกคนข้างบ้านมาชิมด้วยนะครับ
นี่
ข้างบ้าน
สุดยอดครับ
กลัวมดจะห้องอย่างนี้
อ๋ออย่างแมงขี้เบ้าไว้เนาะ นี่เป็นตัวนางของมันครับนี่ครับ
นี่คือนางพญา
นางพญาเลยนะ ที่ว่าสะอาดที่สุดนะครับมาย่อครับ
อร่อยครับ
ตัวนางลำแต่เทียบ
มันเหมือนอย่าง
คือมันเหมือนไม่กิน แต่ว่าถ้าเป็นตัวอื่นมันจะไม่กิน
เวลาหายใจมันสาบเหมือนเพี้ยเนาะเหมือนเพี้ยนะ
ถ้าตัวที่เป็นอันนี้มันจะมีกลิ่นเพี้ย
แต่ตัวนางมาสาบ
อืม
อ๋อ ไหนลองนางนะครับ
อร่อยครับลองตัวนางลองตัวนาง
ขอลองนางนะ
รสหวาน
พ่อมีไข่หูพักละ
เดี๋ยว ก่อน ลองนางเราล้างข้อหน่อยไหม
น้องยากีค่ะ
แกะ
เชฟมาชิมดิ เชฟมาดิเชฟมาครั้งนี้
แม่
<laughs> มาครั้งนี้เลย
อืม
แม่ทำด้วยกันกินด้วยกันครับ
เฮ้ย พี่ดิน
เอาเชฟชิมตัวนางให้ดูหน่อย
ตัวไหนตัวนาง
เอาตัวไหนตัวนาง
หาไม่เจอครับ
หาไม่เจอค่ะ
หาหมดแล้ว
หมดแล้วตัวนาง นี่ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยเรียกตัวอะไร
ตัวรอง
อันนี้ตัวรองอ่ะผมชิมตัวรองครับ
ผู้ชิมเลยยัง
อร่อยค่ะ
มัน
อร่อยมาก
มัน
ยังไม่ได้กินชิมเลยลูก
ๆทั้งมันทั้งหอม หอมกินไส้เพียนะ
ครบไปมันจะมัน
อ้าว
ต่อไปก็กินผักลาต่อค่ะ
ต่อไปครับอยากให้ท่านผู้ชมดูนี่ ขอจานสักหน่อยครับ
เนาะจาน
นี่ ต่อครับต่อไปเราจะกินผักครับท่านผู้ชม
ได้ละ
มา มีทั้งว่าผักหวานและผักละนะครับ มาครับช่วยกัน
ก่อนอื่นครับต้องแกะก่อนครับ
แกะก่อนนี่ สุดยอดครับนี่ครับเอามัดไปเองครับเวลากินสะดวกครับ มา ทุกท่านกินเลย
รูดปืนรูดปืน
รูดปืนรูดปืนนะมาครับ อ้าว ไปเอาบ้าง นี่ครับ
ชิมเลย
เป็นไงครับ ผมโดยลองจากผักละก่อนนะเอ้ามา
โอเค
เจี๊ยบมา
ขอผักหวานนะคะ
นั่งดีกว่านั่งดีกว่าไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้า
ขอผักหวานนะเจ้า รูดปืน
ปกติแกงสะพาล่ามใช่ไหม
ใช่
นี่ลูกกินผักหวานว่ะ
พรุ่งนี้ทำงานแล้วมันจะมีกิน
อร่อยครับ อร่อยอร่อย
ชะอมก็สุกพอดีนะผักหวานก็พอดี ไม่สุกเกินไป
เดี๋ยวเมนูต่อไปต้มไก่แจ้บ่
ได้เลย
คันอยู่หลังเนี่ย <laughs> อร่อยมากครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยว คลิปนี้เฮาลาไปก่อนเนาะกับเชฟเจี๊ยบนะครับ เอา
เย้
เพื่อนวงพันธ์นะครับแล้วก็ เพื่อนเดียวนะครับโอเคเราเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ